ในโอกาสนี้นะคะเราก็มีรำอวยพรสวยๆจากพี่พยาบาลนะคะ
ครับ
น้องพยาบาลสำหรับในบางกรณีของในบางท่านนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับการรำอวยพรในวันนี้นะคะผู้ที่รำสำหรับ บ่ายวันนี้ก็คือ
ครับ
คุณสิรินาถเดวิดโดวิดค่ะ
ครับคุณนิรมนสิริวงศ์ซักเกอร์นะครับ
และอาจารย์ธนากรโกสิทธิ์ค่ะขอเชิญ
ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ประโมทแสน องค์อับสรพมร แดนสวรรค์ ยินกริดดาภิ วิหารมหัศจรรย์ เทียทายานเลือง เรื่อง จี ต่างเต็มตื่นชื่นชม สม นัต โอดนัด อวยพรสุนทรเสีย เจ้าจำเรียงเสียงเพลงสะดุดี ดนตรี เรื่อย ประโคมประ ลาน แล้วลีลา เริงรำ ระบำรายฟ้อนคลีคลายโรยมาลี เสียงประสานพรมน้ำทิพย์รุงกรสุคนทาน จักรวาลช่ำชื่น รื่น ครัน
What an exclusive dance, blessing dance from our very own Serena David David. She's a legend of the Thai nurse in this society. Kuniramon Siriwongsagar, she also a nurse, also our very own teacher, อาจารย์ธนากรโกสิทธิ์ค่ะ
ครับผมนั่นก็คือการรำอวยพรนะครับ ก็เป็นการรำที่ทรงคุณค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็ ขอเชิญนักแสดงบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้เชิญ กราบเรียนเชิญท่านรองกงสุลใหญ่ท่านสุวนิชสมบัติพิบูลนะครับ เป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับนักแสดงครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครับสำหรับนักแสดง ทั้ง 3 ท่านนะครับ คุณสิรินาถเดวิดโดวิสนะครับท่านแรกและก็ท่านที่ 2 คุณนิรมนสิริวงศ์ซักเกอร์นะครับ สวยงามมากนะครับ และผู้ฝึกสอนอีกคนหนึ่งนะครับนี่สำคัญมาก ท่านอาจารย์ธนากรโกสิทธิ์นะครับ เป็นครูอาสาประจำปีของวัดวชิรธรรมประทีปของเราที่นี่ครับ
ใช่ค่ะ สวยงามแล้วก็ประทับใจอย่างมากค่ะ Very emotional dance and very impressed performance. Thank you
ครับผม
all very much and thank you.
กราบขอบพระคุณท่านรองกงสุลครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับโอกาสนี้
ครับ ครับผม
พิธีการเราก็เสร็จไปในระดับหนึ่งแล้วค่ะคุณวูดดี้ต่อไปก็คือ
ครับ การ